แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนตารางการจ่ายเงินในเดือนตุลาคมแจ้งชัดออกมาแล้ว เริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเลยนะคะคุณผู้ชม และพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทุกคนรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุนะคะ ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินพิเศษหรือว่าเงินสงเคราะห์ 600 บาท ล่าสุดค่ะ วันนี้ก็จะมีการ ในเดือนตุลาคมก็จะมีการจ่ายเงินพิเศษตรงนี้ให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ด้วย และผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กค่ะ ตารางการจ่ายเงินแจ้งชัดออกมาแล้ว และพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม และอสสทั่วประเทศค่ะ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินด้วยเช่นกัน และข่าวดีทุกๆ กลุ่มนะคะ มีมาฝากในวันนี้ไม่ควรพลาดติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านวันนี้แจงตารางการจ่ายเงินในเดือนตุลาคมทุกกลุ่มเลยนะคะ ซึ่งเราจะมาเริ่มกลุ่มแรกก็คือ คนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 1 ตุลาคมนี้จะมีคุณผู้ชมที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของการจ่ายเงินหลายกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือการได้รับเงินเหมือนเดิมตามปกติตามที่ยืนยันตัวตนอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมก็คือ 300 บาท การหุงต้มด้วยนะคะ แล้วก็ค่ารถโดยสารประจำทาง ซึ่งค่ารถโดยสารประจำทางนะคะ750 บาทจะเริ่มใช้จ่ายนะคะ ผ่านรถโดยสารสาธารณะในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยสำหรับบัตรคนจนนะคะ ยังคงได้รับสิทธิ์ในส่วนของเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการอีกครั้งสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน มีบัตรประจำตัวผู้พิการก็จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ในวันที่ 20 ตุลาคม 2566 ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ บัตรคนจนในกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ยังคงได้รับสิทธิ์เงินพิเศษ เงินสงเคราะห์ 600 บาทนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ซึ่งใครที่ยืนยันตัวตนในช่วงวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา และก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนในวันที่ 3 ตุลาคมนี้ ก็จะได้รับเงินในวันที่ 6 ตุลาคมนี้อีก 600 บาททุกคนแน่นอนค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนที่มีการประกาศสิทธิ์ในส่วนของผลอุทธรณ์เพิ่มเติม และดำเนินการยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ 2 กันยายนมาถึงวันที่ 26 กันยายน เฉพาะกลุ่มอุทธรณ์ที่ดินเพิ่มเติมเท่านั้นนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ด้วยเช่นกัน วงเงินจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายย้อนหลังสูงสุดถึง 6 เดือน แล้วก็เริ่มจ่ายของเดือนตุลาคมในวันที่ 1 ตุลาคมก็จะได้รับอยู่ที่ 2,100 บาท นี่คือในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะมีการจ่ายเงินค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นใครอยู่กลุ่มไหนแบบไหนอย่างไรรับสิทธิ์ตามนี้เลยนะคะ ส่วนกลุ่มที่ 2 ก็คือการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะ ผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันได 600 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุเลยนะคะ 60 ปีถึง 69 ปีรับอยู่ที่ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับอยู่ที่ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับอยู่ที่ 800 บาท แล้วก็ 90 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 1,000 บาท ผู้สูงอายุรายใหม่อย่าลืมลงทะเบียนนะคะ จะได้รับสิทธิ์ในเดือนตุลาคมนี้ด้วยเช่นกันค่ะ และในส่วนของกลุ่มเปราะบางนะคะ อย่างเช่นเงินอุดหนุนเด็กได้รับในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ 600 บาท แล้วก็เงินผู้พิการนะคะ ในวันที่ 10 ตุลาคมนี้แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม ผู้พิการท่านไหนนะคะ อายุต่ำกว่า 18 ปี รับอยู่ที่ 1,000 บาท อายุ 18 ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ 800 บาทนั่นเองค่ะ และกลุ่มต่อมานะคะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม และอสสทั่วประเทศสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ของเดือนกันยายนนะคะ จะมารับเงินในวันที่ 12 ตุลาคมนี้อยู่ที่ 1,000 บาท ส่วนความคืบหน้าล่าสุดมีการ confirm จากเพจของคุณหมอตีนะคะ ได้รับการยืนยันจากประธานสมาคม ในส่วนของอสมทั่วประเทศว่า ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ชลน่านนะคะ ก็ยืนยันที่จะเตรียมจ่ายเงินให้กับเงินเพิ่มให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมแน่นอนค่ะสำหรับคนละ 2,000 บาท ส่วนจะทันในปีงบประมาณนี้ หรือว่าเป็นการตกเบิกหรือว่าจ่ายในเดือนถัดไปอย่างไรแบบไหน ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งแต่พี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม ก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินตรงนี้ แล้วก็เพิ่มวงเงิน 2,000 บาทแน่นอนค่ะ แต่ได้รับก่อนนะคะก็คือค่าป่วยการค่ะ ค่าป่วยการ 1,000 บาทใน 12 ตุลาคม ของการปฏิบัติหน้าที่เดือนกันยายนเนี่ยได้รับแน่นอนค่ะ ส่วนกลุ่มสุดท้ายก็คือการจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรนะคะคุณผู้ชมสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 จะจ่ายในวันที่ 31 ตุลาคม 2566 ค่ะ นี่คือตารางการจ่ายเงินทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจน เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กนะคะ เงินอสม แล้วก็ในส่วนของ เงินสงเคราะห์นะคะ ของกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 เงินสงเคราะห์บุตรค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ